สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The b i c h ชุลิกรนะคะ ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่รู้ตัว ไปดูว่าความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่รู้ตัวเนี่ยคือเรื่องอะไรอะไรยังไงนะคะ ความมหัศจรรย์ไหนกันแน่ เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักหรือเรื่องอะไรกันแน่ก็ขอให้ไพ่ของแม่หมอช่วยบอกความมหัศจรรย์นั้นที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่ก่อนอื่นแล้วก็เอาเอาแบบไวปานวอกเลยแล้วกันนะ ส่วนใหญ่คนหลายๆคนก็รู้แล้วนะคะอ่ะชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกชิ้นนี้จะเป็นเอ่อ red jasper นะคะเป็นก้อนดิบแล้วก็ red jasper คือวันนี้งานทุกชิ้นเป็นเป็นงานเกรด สอง เอ สาม เอ ทั้งนั้นเลยนะนะคะอ่ะไปไวไปไวปานวอก <laughs> ให้ไวจริงๆไม่หมอ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ YouTube เขาก็แบบเนาะเหมือนเหมือนแพลตฟอร์มอื่นๆเลยให้ไอ้คุณดูอ่ะอันนี้ amethyst นะคะ ตัวนี้เป็นเอ่อ obsidian นะคะ ไปพร้อมกับ lavender amethyst สวยมาก พลังงานดีมากอ่ะเร็วแม่หมอ ไวปานวอกอ่ะเซตนี้นะคะ ชิ้นนี้แร่แบบเต็มมาก แล้วไปพร้อมกับตัว charm lapis lazuli หินมหาสะท้อน หินเรียกทรัพย์ หินดูดทรัพย์ หินหินแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์หินหินแห่งสติปัญญาและการสื่อสารอ่ะแล้วก็ตัวนี้เอ่อไหมดำไหมดำนะคะ ไปพร้อมก้อนดิบก้อนนี้เลยอ่าไหมดำนี้ปกป้องพลังงานลบนะคะ คุณใส่มนต์ดำบอกเลยว่าเซตเนี้ยใครที่คิดไม่ดี ใครที่ส่งพลังงานไม่ดีมีหนาวแหละนะ อยู่กับแม่หมอนานมาก พลังงานเขาดีมาก แล้วก็เซตนี้ไหมทอง ไหมทองตัวนี้เกรดเกรดดีมาก แล้วก็ราคาเนี่ยไปพร้อมกับจี้ตัวนี้นะคะ เกรดดีมากเลย จริงๆตัวจริงสวยกว่านี้อืม ตัวจริงสวยกว่าในรูปอะไอตัวจริงสวยกว่าที่ที่แม่หมอให้ดูอะแต่นี่คือแสงเขาเขาเขาจ้ามากนะคะ ไปพร้อมกับจี้ให้สร้อยไปด้วยนะ เดี๋ยวแม่หมอให้สร้อยไปด้วยนะคะสวยมาก เรื่องอ่าเรื่องทรัพย์เรื่องเงินนะคะ ถึงไหนแล้ว อันนี้ไปยัง กระโดดไปกระโดดมา โอเค ตัวนี้เป็นเอ่อ Gold Tiger นะคะ Tiger สีทอง ตัวนี้ก็จะปกป้องคุ้มครองด้วยนะคะ ให้ความกล้าหาญ ใครอยากได้พลังงานดีๆ อยากได้ไฟ อยากได้เอ่อ passion ตัวนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ดูงานสก่อนแบบหายากมากหายากมาก ตัวนี้เป็น clear quartz นะคะ นั่งสมาธิได้อะไรได้ ได้หมดเลย เคลียร์พลังงาน เอ่อ คุณเห็น layer ข้างในนะคะ ต้องดูให้ดีนะ ต้องดู ถ้า ถ้า ถ้าเป็น layer แบบเนี้ย เขาก็ออกแนวเป็นพลังงานดีๆด้วย แต่ถ้าเป็นใสแบบกริ๊กมากๆอะตัวนั้นคือแบบสูงมากๆ ราคาสูงมากๆ แล้วก็ถ้าใสแบบกิ๊กๆเลยเนี่ยนะ ก็จะสุ่มเสี่ยงต่อ ต่อการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ใช่ของแท้เนาะบางคนจะแบบว่า อู้ไม่เหมาะกับเธอ ทำไมราคาเธอขนาดนี้ ตัวนี้มีรุ้งด้วยนะ อ่ะ เซตนี้นะ อ่ะหมดยังยังนี่ขนาดไวปานวอกยังไม่วอกเลยตัวนี้ Black Agate เป็นตัวนี้เป็นเนื้อด้านนะเท่ๆเลยปกป้องพลังงานลบนะคะแล้วก็ให้ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ภายในจิตใจด้วยอ่ะไปพร้อมกับรูปหัวใจนะคะไปพร้อมกับรูปหัวใจ ตามนี้โอเคไปชมคลิปกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะมาดูว่าความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเลยเนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะแม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับนี้ไม่ได้เป็น Pick a Deck นะวันนี้มาแปลกมากๆธรรมดาแม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ oracle ใช่ไหมวันนี้แม่หมอจะใช้ไพ่ทาโร่ทั้งสองสำรับนะคะมาดูพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะมาดูพลังงานของคุณจากไพ่สำรับนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณกันก่อน ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้แม่หมอขอดูพลังงานของคุณสอง สามใบแล้วกันนะสามใบ พลังงานของคุณคุณได้เด็กถือไม้เท้า แล้วก็สองดาบ แล้วก็หกดาบเด็กถือไม้เท้าสองดาบหกดาบตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่ในช่วงของความคิดอยู่ในช่วงของห้วงเวลาว่าเฮ้ยฉันจะหยุดอยู่แค่นี้หรือฉันจะไปต่อฉันจะ move on ไหมหรือฉันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมันมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ เอ่ออาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ที่แย่นะวันนี้พลังงานของคุณไม่ได้ toxic อะไรพลังงานของคุณคือเลือกที่จะ action ทำอะไรสักอย่างหนึ่งมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจะฉันจะไปต่อไหมหรือฉันจะหยุดอยู่แค่นี้ฉันจะพัฒนาตัวเองไหมมันเป็นการตัดสินใจที่จะต่อยอดแม่หมอรู้สึกพลังงานของคุณนะเป็นการตัดสินใจที่จะต่อยอดแล้วก็เป็นตัวของตัวเองเป็นในในในไพ่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอะไรที่ บอกแม่หมอว่าเป็นตัวของตัวเองก็คือไพ่หนึ่งถ้วยกับไพ่หกดาบ การการที่คุณตามหาตัวเองอ่ะการที่คุณอยากเป็นตัวของตัวเอง คือคุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วมันมีความสุขที่สุดอ่ะคุณจะเลือกทำสิ่งนั้นไหม เอ่อสมมุติคุณทำอะไรดีล่ะอืมแม่หมอก็ยกตัวอย่างสมมติอ่านไพ่ยิปซีแล้วกันเนาะง่ายๆนะอ่านไพ่ยิปซีเนี่ยเราจะอ่านที่แบบเขาเขานิยมกันหรือสไตล์การอ่านไพ่ยิปซีที่เขาอ่านกันที่แม่หมอโดยทั่วไปเขาอ่านกันหรือจะอ่านแบบที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่านแบบนี้แล้วเราไปมันโฟอ่ะเรารู้สึกเอ่อพลังงานหรือการสื่อสารของเรามันดีแล้วเรารู้สึกดีกับการทำงานในครั้งนี้เนี่ยมันจะมีสองประเด็น ถ้าถ้าคุณเป็นคนที่แบบกำลังอ่านไพ่ยิปซีคุณจะแบบอ่านในแบบของคุณคุณไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครอ่ะถึงแม้กระทั่งคนที่ เอ่อสมมติยกตัวอย่างคุณมาฟังแม่หมอเนี่ยอันนี้แม่หมอยกตัวอย่างเคสไพ่ยิปซีก่อนนะง่ายๆนะถ้าคุณมาฟังแม่หมอคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแม่หมออ่านไพ่ถูกถูกจริตคุณอ่ะอ่านไพ่โอเคเลยอยากอ่านแบบนี้มั่งอ่ะแต่ คุณพยายามที่จะบีบตัวเองให้อ่านแบบนี้มันรู้สึกอึดอัดอะ จิตบางทีมันไม่ใช่ตัวคุณอะบางทีคุณทำได้ดีกว่าแม่หมอ คุณคุณจะอ่านไพ่ได้ดีกว่าแม่หมอแต่ขอให้คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณไม่จำเป็นจะต้องเฮ้ยฉันชอบแบบเนี้ย หรือหรือคุณจะไม่ได้ชอบแม่หมอก็ได้นะคุณชอบแม่หมอคนอื่นก็ได้หรือการอ่านไพ่สไตล์คนอื่นก็ได้เนี่ยแต่คุณรู้สึกว่าคุณชอบแบบนั้นคุณก็พยายามพาตัวเองให้เป็นแบบนั้นแต่พอทำไปปุ๊บมันรู้สึกอึดอัดทำไปปุ๊บมันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันไม่ใช่ว่ะมันไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีไพ่สองดาบ คุณอาจจะทำอาชีพนี้ได้คุณอาจจะเป็นแม่หมอพ่อหมออ่านไพ่ยิปซีได้แต่การที่คุณจะไปต่อหรือเติบโตเนี่ยคุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองคือการตามหาสิ่งที่ดีที่สุดของคุณ ไพ่หนึ่งถ้วยคือใจรักอะ ทำแล้วมันรู้สึกดีอะเป็นตัวของตัวเองแล้วมันรู้สึกดี feedback ที่กลับมาคนจะชอบเรามากเราน้อยมันไม่ใช่ประเด็นมันสิ่งที่ว่าคุณจะได้ทำตรงนี้ได้เต็มที่หรือเปล่าต้องต้องคุณพยายามจะต้องถามใจตัวเองอะจะต้องพยายามถามใจตัวเอง จะต้องพยายามถามตัวเองอยู่ตลอด ว่าเราจะต้องเป็นตัวของเราเพราะเราจะอยู่กับเราไปตลอดเลยอะเราไม่ได้อยู่ใน pattern ที่เป็นคนอื่นที่เราชอบตลอดอะเราเป็นอย่างอย่างนั้นไม่ได้อะแต่เราต้องเป็นตัวของตัวเราเองเพราะเราจะอยู่กับมันได้หลายปี เราจะอยู่กับสิ่งสิ่งเนี้ยที่เราทำอะได้หลายปีมากๆบางทีบางคนทั้งชีวิตเลยก็ได้เพราะเราชอบสไตล์แบบนี้เราทำงานได้ดีที่สุดแบบนี้ดังนั้นวันนี้พลังงานของคุณเนี่ยคุณจะต้องตัดสินใจ ไปเป็นตัวของตัวเองให้ได้ และคุณจะได้ทำสิ่งที่ มันน่าอัศจรรย์มันมีความมหัศจรรย์และนี่อาจจะเป็นพลังงานที่ต่อยอดไปในคลิปนี้ก็ได้นะว่าความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณได้ยังไง มาดูนะคะว่าความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเลย สิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวเลย คือเรื่องอะไรคะ อู้ได้ทำได้ action เมื่อกี้เด็กถือไม้เท้าตอนนี้อัศวินถือไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้าแล้วเก่งด้วยเห็นไหมม้าพยศยังไม่ร่วงเลย ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคเจอปัญหาอะไรคุณจะทำมันได้ดีมากๆถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองความมหัศจรรย์เกิดขึ้นเลยคุณจะ รู้สึกภูมิใจในตัวเอง และมันจะเป็นความรู้สึกภูมิใจที่ใครไม่ต้องมาภูมิใจฉันก็ได้อะคุณเชื่อไหมถ้าเกิดคุณทำงานเอ่อ ของคุณน่ะแล้วคุณทำเพื่อให้คนอื่นภูมิใจและพอใจอ่ะมันจะเกิดความทุกข์ คุณทำไม่ได้นานอ่ะมันจะเกิดความทุกข์แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเออฉันได้เป็นตัวของตัวเองฉันได้ทำคุณภูมิใจตัวเองได้ทุกวัน คุณภูมิใจตัวเองได้ทุกวันเลยแล้วพลังมันจะเกิดขึ้นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น สิ่งแรกเลยคือพลังงาน พลังงานของคุณจะถูกปลุกขึ้นศักยภาพของคุณจะถูกปลุกขึ้นแล้วเป็นพลังงานที่แรงด้วย คำว่าแรงในที่นี้ก็คือแบบ เรียกได้ว่า ใครก็ฉุดไม่อยู่อ่ะเออจริงๆมาแรงมาแรงใครฉุดไม่อยู่เพราะคุณมีความสามารถมากๆความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ใบที่สองคือไพ่ The Hierophant คือไพ่พระไพ่แห่งคุณงามความดี ไพ่ของศีลธรรมไพ่ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่ของครูบาอาจารย์ เดี๋ยวไปขยายอีกสักสองใบแล้วกันนะคะ The Star ความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัว คุณจะเป็นบุคคลที่ผู้คนเคารพนับถือ โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจหรอกนะว่าเขาจะนับถือคุณน่ะ คุณไม่ได้ตั้งใจจะทำอาชีพของคุณหรือสิ่งที่คุณรักเนี่ยเพื่อให้ใครมานับถือ เพื่อให้ใครมาชอบ คุณไม่ได้มีความตั้งใจแบบนั้น แต่ความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นแบบไม่ได้ตั้งตัวเนี่ย คุณจะได้รับการยอมรับจากผู้คนมากมาย คุณจะเป็น The Star The Star คือคนที่สามารถให้ความหวังช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ด้วย และที่สำคัญเงินหนีไม่พ้น ใครที่รังเกียจเงิน คุณจะทุกข์เพราะเงิน แต่ถ้าใครที่รู้สึกเห็นคุณค่าของเงิน และรู้สึกดีกับเงิน รู้สึกดีกับทรัพย์ รู้สึกเป็นมิตรกับทรัพย์ รู้สึกว่าเงินคือเพื่อนที่ดีที่สุด เงินคือเพื่อนร่วมทางของคุณ คุณจะได้ทรัพย์ คุณจะได้เงินตรงนี้เข้ามา ทำไมแม่หมอบอกว่าคนที่ไม่รู้สึกดีกับเงิน เพราะบางคนยังยังโกหกตัวเองอะด้วยความเชื่อหลายๆอย่างที่กดเราไว้ว่าเออทุกศาสนาเลยนะ จริงๆแม่หมอไปเห็นความแบบ dark dark อะของศาสนาทุกๆศาสนาแม่หมอไม่ได้บูลลี่ศาสนา แต่ว่าเราวิเคราะห์ เราวิเคราะห์ว่าทำไมเขาถึงจะต้องกดให้คนแบบอย่าอย่าคิดเรื่องเงินนะอย่านู่นนี่นั่นนะ แต่ส่วนใหญ่ที่คนที่เป็นอยู่ในระดับสูงๆของศาสนาเขาก็แบบเด่นในเรื่องนี้อยู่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 คนเดียวอะเออ จริงๆ ไม่หมอมาย้อนแย้งตรงนี้ ดังนั้นจึงจึงพูดแบบให้เข้าใจนะ แต่คุณจะมี mindset แบบอื่นนะก็ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ไม่ต้องถกเถียงกันนะ นี่คือ mindset ของแม่หมอ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในศาสนาเลยอะอาจจะไม่ได้แบบเออเอาตัวเองไปอยู่ในศาสนาใดเลยนะ หรือหรือเป็นมี mindset ที่เปิดกว้าง ถึงแม้ตัวเองจะอยู่ในศาสนาไหนก็ตาม แต่ก็เปิดกว้างนะให้การยอมรับกับทุกๆ mindset อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้นะ เพราะตัวตัวแม่ตัวแม่หมอเองจริงๆ แม่หมอไม่ได้เอาตัวเองอยู่ในศาสนาใดเลยอะนะ แต่ก็มีความรู้สึกเคารพนับถือแล้วก็เติบโตมากับพุทธนะคะ ประมาณนั้น ที่สำคัญที่สุดนะความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยหนึ่งพลังงานของคุณมันจะพุ่งแบบกระฉูดเลย คุณจะมี passion คุณจะแบบกำลังวังชามันมาจากไหนไม่รู้อะเออทำได้ทำได้ทำได้ไม่เหนื่อยอะสมมุติว่าคุณทำคลิปอะอืมคุณทำคลิปลงลงลงช่องโซเชียลหรือคุณขายของ คุณขายทุกวันน่ะ แล้วคุณทำทุกวันน่ะเอาอย่างขายของเนี่ยขายทุกวันเช้ากลางวันเย็นบางคนแม่หมอไปดูเขาเขาไลฟ์สดเนาะขายของอ่ะโอ้โหเขาไลฟ์ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นน่ะ สุดยอดอ่ะแม่หมอรู้สึกแบบคนนี้แบบสุดยอดมากแล้วทุกวันทุกวันแล้วบางทีกลางคืนน่ะอย่าเห็นแบบถึงเที่ยงคืนก็มีตั้งแต่เช้าอ่ะเขาพักกินข้าวแค่ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยแล้วเขาก็ทำทุกวันทุกวันนะเขาเอากำลังมาจากไหนอ่ะมัน มาจากสิ่งที่เขารัก เขาไม่ได้ฝืนตัวเองที่จะทำ เขาเขาทำในสิ่งที่เขารักแล้วพูดเรื่องนี้แม่หมอก็ไปดูแบบถ้าคนที่เป็นเราเราเราเป็นเราเรารับจ้างไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเราทำงานในบริษัทนั้นแล้วแล้วเจ้านายให้เราไลฟ์เนี่ยเชื่อไหมว่าสี่ชั่วโมงเราก็เหนื่อยแล้วอะเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่เรารักถูกไหมเปรียบเทียบเลยคนที่ทำงานของตัวเองในสิ่งที่ตัวเองรักอะคุณจะทำได้ตลอดไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยนั่นแหละคือพลังที่มันเกิดขึ้นแบบมหัศจรรย์มากๆเอามาจากไหนก็ไม่รู้คุณจะรู้สึกแบบนั้นเลยแล้วก็สองนะสองที่เห็นเด่นชัดเลยเนี่ยคุณจะได้เอ่อ ความยอมรับอ่ะการยอมรับจากสังคมรอบข้างรอบตัวเพราะคุณช่วยเขาได้คำพูดของคุณวาจาของคุณหรือสิ่งที่เป็นตัวคุณน่ะสามารถไปช่วยเขาได้บางทีคุณไม่ได้ทำเกี่ยวกับการเป็นครูบาอาจารย์หรืออะไรเลยแต่คุณเอาชีวิตของคุณหรือ mindset ของคุณเนี่ยส่งต่อแล้วแล้วมันดันไปคลิกกันกับชีวิตของคนอีกหลายๆคนที่เขารู้สึกว่าเออฉันอยากปลดล็อกชีวิตอ่ะการที่คุณใช้ชีวิตปกติ ก็สามารถที่จะปลดล็อกชีวิตคนอื่นได้ด้วยนั่นคือความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวแล้วก็มีคนมาบอกด้วยว่าเฮ้ยขอบคุณนะคุณจะได้รับคำขอบคุณจากผู้คนรอบข้างรอบตัว เยอะมากได้รับการยอมรับทั้งๆที่คุณก็ไม่ได้ทำเพื่อใครไม่ได้หวังผลอะไรแต่ผลที่ได้กลับมาเนี่ยมันเป็นผลที่น่าอัศจรรย์และมันมหัศจรรย์มากๆนะคะและที่สำคัญเงินคุณจะได้เก็บ คุณจะได้วางแผนแล้วว่าโอ้ยมันมีทรัพย์เข้ามานะมันมีเงินเข้ามานะฉันจะทำยังไงฉันจะต่อยอดยังไงกับเงินก้อนนี้ฉันจะต่อยอดยังไงกับทรัพย์ตรงนี้จะแบ่งสรรปันส่วนยังไงจะอะไรยังไงคุณจะเริ่มวางแผน มันจะเป็น step นั่นแหละมันหนีไม่พ้นนะหนีไม่พ้นจริงๆคุณหนีไม่พ้นแม้กระทั่ง เอ่อแม่หมอต้องขออภัยแม่หมอไม่ได้อยากที่จะ เอ่อก้าวล่วงนะ แต่แม่หมอจะอธิบายแบบนี้มา สามสี่ ปีเป็นสี่ปีแล้วล่ะปีที่สี่จะเข้าปีที่ห้าแล้วล่ะที่แม่หมอทำตรงนี้มา แม่หมอ รู้สึกว่าพลังงานดีๆจะดึงดูดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์คุณดูพระ พระสงฆ์อะต่างๆมากมายเนี่ย ทั่ววัดวัดไม่ว่าจะเป็นวัดที่มีพระสงฆ์ที่อะไรหรือเปล่าเนี่ย จะมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดอะ จะไม่มีความเดือดร้อนอะคุณสังเกตไหมเพราะพลังงานของพระอะพลังงานของวัดอะพลังงานของสถานที่อะพลังงานของ ของของสิ่งดีๆอ่ะมันปรากฏทีนี้พอสิ่งดีๆปรากฏปุ๊บมันเหมือนความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อ่ะก็หลั่งไหลเข้าไปขอให้วัดเอ่ยว่าจะสร้างอะไรอ่ะโอ้โหคุณไม่มีขาดแคลนเลยอ่ะแล้วคนก็พยายามไปถวายอะไรเงี้ยคุณเห็นไหมเขาบางทีเขาไม่ได้โปรโมทเลยนะวัดบางวัดไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรเลยแต่มีญาติโยมอ่ะไปสนับสนุนไป support พระอริยะหลายๆองค์อ่ะเขาไม่ได้แบบมาเพื่อแบบจะต้องขอเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยนะแต่มีญาติโยมอ่ะไปถวายทรัพย์อ่ะเป็นเป็นเพราะอะไรแม่หมอสังเกตแล้วเป็นเพราะพลังงานของพระอริยะเหล่านั้นเป็นเพราะพลังงานของพระสงฆ์หรือผู้ปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่มีการพัฒนาจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นอยู่ในศาสนาหรือไม่อยู่ในศาสนาทรัพย์จะวิ่งเข้าหาเขาโดย โดยวิ่งเข้าหาเขาเนี่ยจากพลังงานที่เขามีที่เขาเป็น อย่างคนที่เป็นกูรูทางด้านจิตวิญญาณ แล้วเป็นกูรูที่เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นี่ตั้งแต่ยุคนโปเลียนฮิลส์หรืออะไรต่างๆย้อนกลับไปนานเยอะ และลูกศิษย์ลูกหาตรงเนี้ยทั่วโลกเลยเนี่ย เงินคือพลังงาน เขาจะรู้กลไกตรงนี้คือเงินคือพลังงาน ให้คุณไปวิเคราะห์ตรงนี้นะ วิเคราะห์ให้ดีในในในการสื่อสารของแม่หมอนะคะ อย่าตีความหมายของแม่หมอผิดนะ แม่หมอไม่ได้รู้สึกว่า เออจะต้องแบบว่า เออจะต้องแก้ตัวทำไมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แม่หมออยากจะให้คลิปของแม่หมอหรือการสื่อสารของแม่หมอมีประโยชน์ที่สุด จึงไม่อยากให้คุณเข้าใจผิดบางคนแบบพอฟังไม่พอใจปุ๊บเอาเลย ตัดสินตัดสินเลย ไม่ได้ฟังให้จบ ไม่ได้ฟังให้จบประโยคคือตัดสินเลยเธออย่างนั้นเธออย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้แม่หมอไม่อยากให้คุณได้รับโทษตรงนั้นนะคะ ให้คุณได้รับประโยชน์จริง ๆ และความมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับคุณที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเรียกได้ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตของคุณ ลอกคราบชีวิตของคุณ เปลี่ยนชีวิตของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนชีวิตของคุณจาก จากเออเขาเรียกว่าอะไรอะจาก จากสิ่งที่มันเป็นขั้วตรงข้ามเลยอะเออจากขาวจากขาวจากดำเป็นขาวเออเอาเป็นดีๆแล้วกัน เอาเป็นสิ่งดีๆอ่ะเออจากจากจากดำเป็นขาวเลย บริสุทธิ์ผุดผ่องด้วยพลังงานของตัวคุณ อีกสักสี่ใบนะคะ มันเป็นมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์จริงๆ เพราะไพ่ Judgment เป็นสิ่งที่เป็นช่วงเวลาสำคัญอะเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดอะ เนี่ยเหตุการณ์เนี้ยสิ่งเนี้ยความมหัศจรรย์เนี้ยมันถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วมันจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็เดี๋ยวขอไปอีกสองใบนะทีเดียวอุ้ยเรื่องเงินคุณ เรื่องเงินเรื่องความสุขความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะนี่ไพ่ตัวตนของคุณที่ที่คุณต้องกล้าตัดสินใจกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรักเพราะว่า สิ่งดีๆความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์เนี่ยจะขอพูดคำนี้ abundance อะไรก็ได้อะความเหลือเฟือความไม่ขาดแคลนอะไรก็ได้ที่มันเติมเต็มมันจะเข้ามาหาชีวิตคุณละ แต่คุณจะต้องตัดสินใจก่อนว่าต้องเป็นตัวของตัวเองก่อน ถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองเมื่อไหร่ ต้องเป็นต้องเป็นตัวของตัวเองจริงๆนะอย่าหลอกตัวเองนะต้องเป็นตัวของตัวเองจริงๆชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ การเงินเคยติดขัดหรอไม่เลยอยู่ดีๆก็เข้ามาหลั่งไหลเข้ามา ชีวิตมีความสุขไม่เดือดร้อนเคยเดือดร้อนเรื่องเงินเหรอไม่เลยเคยเดือดร้อนเรื่องอะไรเหรอไม่เลยทุกอย่างจะลงตัวทั้งหมดจักรวาลจะเหวี่ยงสิ่งที่เหมาะสมกับคุณและคู่ควรกับคุณคุณจะทำงานได้แบบสบายใจ คุณจะทำสิ่งนี้ได้แบบสบายใจ พอพอคุณทำได้แบบสบายใจพลังงานก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มบางคนทำในสิ่งที่ตัวเองรักแต่ไปติดกับดักของเรื่องของความขัดแคลนเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรใช่ไหมบางทีช่วยเหลือเนี่ยไพ่ใบนี้นะบางทีช่วยเหลือหลายๆคนน่ะคุณเป็นคนที่ช่วยเหลือหลายๆคน เป็นองค์กรเลยก็ว่าได้หรือจะช่วยเหลือคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งทำงานเกี่ยวกับเพื่อสังคมอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งก็ไปติดความรู้สึกของคนในสังคมจนทำให้ตัวเองแบบมันรู้สึกขาดอะเพราะพลังงานของพวกเขาไม่ได้เต็มไงพลังงานของคุณเนี่ยมันเต็มอะมันมันจะเต็มแล้วมันมันมันจะเต็มที่แล้วอะแต่บังเอิญไปโฟกัสผิดจุดไปโฟกัสที่คนรอบข้างรอบตัวไปโฟกัสที่สิ่งอื่นๆเพราะว่าสิ่งอื่นๆรอบข้างรอบตัวของคุณน่ะเขาจะเขายังไม่ได้ถูกเติมเต็ม จริงๆคุณน่ะเติมเต็มแล้วคุณมีความมหัศจรรย์แล้วคุณชีวิตดีแล้วมันโอเคมากที่สุดแล้วโชควาสนาบารมีคือฉันน่ะที่สุดของฉันแล้วล่ะประมาณนี้แต่ไปโฟกัสคนอื่นไปโฟกัสสังคมไปโฟกัสข่าวไปโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยที่มันมันไม่โอเคมันไม่เติมเต็มชีวิตของคุณเลยมันมันเลย drop ไปหลังจากนี้นะคุณจะต้องเติมเต็มชีวิตของตัวคุณคุณจะต้องมีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นคุณจะต้องมีความสุขกับสิ่งที่คุณคิดณตอนนี้คุณอาจจะคิดเอ่อมันไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ณตอนนี้คุณก็ไม่สามารถที่จะคิดอย่างอื่นได้แล้วนอกจากเรื่องนี้ก็คิดไปเถอะเต็มร้อยกับความคิดของคุณเลยแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะได้เติมเต็ม อีกเท่าไหร่เมื่อไหร่ step ของคุณน่ะมันจะเติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่ต้องกระโดดว่าเราจะต้องไปรู้ step ที่ร้อยเลยอย่างเงี้ยตอนนี้คุณอาจจะก้าวมาสู่ step ที่สิบ step ที่สิบแล้วจะไต่เต้าไปยี่สิบ สามสิบอะไรก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนั่นเป็นเรื่องของอนาคตแต่ step ที่สิบของคุณเนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์ที่จะทำให้ชีวิตของคุณราบรื่นและผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆที่มันเคยยากลำบากไปได้โดยง่าย ชีวิตแบบ แบบ fulfill มากๆอยู่แบบเฮ้ยคุณคุณโชคดีมากอะแม่หมอรู้สึกความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเป็นความมหัศจรรย์ที่แบบคุณเรียกร้อง และทุกคนเรียกร้อง ไม่มีนิยามของความรวยความจน บนโลกมนุษย์ใบนี้มันเป็นนิยามของการเติมเต็มความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ คุณคุณไม่ขาดแคลนอะสุดยอดแล้วล่ะเงินก็ไหลเข้ามาตลอดอะงานก็ได้ทำแบบที่เรารักอะ มันมีอยู่แค่นั้นอะชีวิตมันมันคือราบรื่นแล้วแค่นั้นนะเราไม่ต้องไปโฟกัสว่าเฮ้ยเรายังไม่มีรถเลยเรายังไม่มีรถสามคันสี่คันสองคันเลยเรายังไม่มีบ้านหลังใหญ่อย่าไปโฟกัสตรงนั้นโฟกัสว่าเฮ้ยฉันได้ทำงานในสิ่งที่ฉันรักแล้วบ้านของฉันก็คือความภาคภูมิใจมันจะหลังเล็กหลังใหญ่มันจะแค่ห้องหรืออะไรก็ตามฉันก็ภูมิใจมัน ฉันก็ภูมิใจว่ามันได้แบบ ที่ซุกหัวนอนฉันได้แบบเออร้อนฉันก็มีพัดลมฉันก็มีแอร์เย็นๆผ้าห่มนุ่มๆฉันก็ได้นอนหลับฉันก็ได้กินข้าวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเติมเต็มคุณอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว อย่าไปโฟกัสข้างนอกไกลตัวจนเกินไปโฟกัสที่ความใกล้ๆตัวโดยเฉพาะตัวคุณนี่แหละแล้วคุณจะเห็นถึงความมหัศจรรย์ว่าอ่าสิ่งที่มัน ที่ที่ที่ชีวิตคนน่ะต้องการน่ะที่มันจะเกิดขึ้นกับคนสักคนหนึ่งอ่ะมันจะเกิดขึ้นกับคุณ แน่นอนอะไรที่คุณต้องการล่ะคิดไว้อะไรที่คุณต้องการมันจะเกิดขึ้นกับคุณ แม่หมอหาไพ่อ่ะ หลงไปก้มหาที่อื่น มาดูไพ่สรุปนะคะ ดูว่าไพ่สำหรับนี้อยากที่จะสรุปแล้วก็ให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม สามถ้วย สามถ้วย สองดาบ ตัดสินใจนะ แปดสิบยี่สิบ คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะทำอะไร คุณรู้อยู่แล้วว่าใจของคุณไปทิศทางไหน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่กล้า คือกลัว คือกังวล คือมันยังไม่คุ้นชิน มันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละ พอคุณกล้าที่จะแบบฟันธงเลยตัดเลยชับ ฉันจะเป็นอย่างนี้แหละ อย่างที่ฉันอยากเป็นเนี่ยแหละ ไอ้ความที่ไม่คุ้นชิน มันจะกลายเป็นความเคยชินเอง เราไม่มี เราไม่รู้อะไรมาก่อนหรอก เราไม่เคยเป็นใครมาก่อนหรอก เราไม่รู้เลย เราไม่รู้อะไรเลย เราไม่รู้อนาคตของตัวเอง จนมาถึงวันนี้ เออ เรื่องนี้นะ แม่หมอ อยากจะถามคุณว่าเด็กๆอยากเป็นอะไรกันนะ ในตอนเด็กอะ มีความฝันอยากเป็นอะไร เด็กๆ ตอนที่พอจะนึกความได้อะ มีความฝันอยากเป็นอะไรกัน จำได้ไหม เคยนึกปะ เคยนึกว่าเด็กๆเราอยากเป็นอะไรไหม แม่หมอลองถามคนที่บ้านแม่หมอ คนที่บ้านบอกว่าอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ เขามีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆว่าเขาอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์ นั่นก็คือความฝันของเขา ถามว่าผิดถูกไหม ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูก ส่วนตัวแม่หมอก็ไปย้อนนึกว่าฉันอยากเป็นอะไร ไม่มี แม่หมอไม่มีนึกอยากเป็นอะไรเลย แต่สิ่งที่แม่หมออยากที่จะทำมากที่สุดก็คือเปลี่ยนชื่อ แม่หมอบอกพ่อจำได้เลยว่าแม่หมอบอกคุณพ่อว่า ไม่ชอบชื่อชุติกรเลย ไม่ชอบ พ่อบอกว่าเอ้าทำไมไม่ชอบแล้วเพราะดีอะไรประมาณเนี้ย อยากเปลี่ยนแล้วอยากเปลี่ยนเป็นอะไร แม่หมอบอกแม่หมออยากชื่อมะลิ แม่หมออยากเป็นเป็นคนที่ชื่อมะลิ อยากเป็นเด็กที่ชื่อมะลิอ่ะ เอออยากเป็นเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังจำได้ ทุกวันนี้เราก็แบบเออเราจำได้ จนเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าอยู่อยู่มาวันหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะเป็นชุติกรคนนี้ เราไม่ใช่มะลิอ่ะ เราเป็นชุติกรคนนี้ ไม่รู้ทำไมแม่หมอพูดเรื่องนี้กับพวกคุณน่ะ มันต้องมีนัยยะอะไรบางอย่างที่ทำให้พวกคุณไปฉุกคิดบ้างแหละ เพราะว่ามีบางอย่างที่กระตุ้นให้แม่หมอฉุกคิดว่า เราไม่รู้ได้เลยว่าเราจะมีวันนี้ เราอยู่อยู่กับสิ่งที่เราไม่ต้องการคืออดีตของกับความเศร้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราอยู่กับอนาคตที่เรายังไม่ได้มา กันอยู่ตลอดอะทุกวันอะจนเราลืมไปว่าเรากำลังอยู่ในสิ่งที่เราต้องการแล้ว แต่ที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะความต้องการของเรามันมีมากขึ้นทุกวัน มันต้องการการเติบโต มันเลยไปไม่ถึงสักที แล้วก็มาจับจุดให้ถูก การต้องการการเติบโตถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอก มันเป็นปกติ แม่หมอก็ยังคิดอยู่ทุกวันว่าเออฉันจะต้องทำยังไงต่อ ฉันจะต้องอยู่ในชีวิตแบบไหนอันฉันจะต้องอนาคตฉันจะเป็นแบบไหนกันนะมานั่งคิด หรือจะเป็นแบบนี้แล้วไม่มีใครรู้อ่ะ แต่ปัจจุบันน่ะเราทำปัจจุบันเนี่ยสนุกกับมันให้มากที่สุดเหมือนตอนเด็กๆอ่ะ เพราะเราไม่รู้เลย คุณห้าขวบเจ็ดขวบ ตอนนี้คุณเท่าไหร่แล้วห้าสิบสี่สิบ คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณย้อนกลับไปได้เมื่อเจ็ดขวบอ่ะคุณจะรู้ไหมว่าวันนี้ชีวิตของคุณเป็นแบบนี้ไม่รู้ใช่ไหม เพราะเราต้องผ่านกระบวนการแบบนั้นแหละมันเรียกว่ากระบวนการของการเรียนรู้ เราผ่านความเป็นเด็กเราผ่านการไม่มีรายได้เพราะคุณให้อยู่ในอกคุณพ่อคุณแม่ตลอดอะไรเงี้ยจนเรามาเลี้ยงดูตัวเองจนเรามามีครอบครัวเลี้ยงดูครอบครัวถือว่าเติบโตเยอะมากๆแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรที่ มันจะหยุดการเติบโตของคุณได้อะแต่คุณต้องกล้าตัดสินใจเท่านั้นเอง ถ้าคุณกล้าตัดสินใจนะทุกอย่างแบบโฟลทุกอย่างดีความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้ แล้วก็ไพ่เก้าเหรียญคุณ เฮ้ยนี่สิบ นี่ เก้าเหรียญมาการันตีอะไรเก้าเหรียญคือการเป็นตัวของตัวเอง เก้าเหรียญคือความสุขที่เป็นแบบฉบับของคุณเก้าเหรียญคือความไม่เดือดร้อนและบอกได้เลยว่าสิบเหรียญมันก็มาเนี่ยเหมือนกับว่าไพ่อยากจะบอกว่าคุณเป็นตัวของตัวเองก่อนอิ่มเอมจากการเป็นตัวของตัวเองปุ๊บคุณจะถูกเติมเต็มคือไพ่สิบเหรียญไพ่สิบเหรียญเนี่ยไพ่เหรียญคือไพ่แห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไพ่ของทรัพย์ แล้วมันไม่มีสิบเอ็ดเหรียญแล้วในไพ่ทาโร่แสดงว่าคุณจะได้เติมเต็มความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จากการได้เป็นตัวของตัวเอง การเงินจะโฟขึ้นการงานของคุณจะรุ่งแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือคุณจะได้เป็นตัวของตัวเองเหมือนคนที่อยู่ในจุดประสงค์ เหมือนคนที่ลงมามี life purpose หรือจุดประสงค์อะไรคุณได้กระโดดเข้ามาสู่จุดประสงค์แล้ว แล้วจะทำมันได้สำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์นะต่อไปเป็นเรื่องในอนาคตนะคะดูใต้สำรับ ใต้สำรับเป็น The Empress คือช่วงที่วาสนาบารมีไพ่ The Empress ขึ้นน่ะคุณโชคดีแค่เนี้ย เนี่ยแล้ววันนี้พลังงานเนี่ยความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบคุณไม่ได้ตั้งตัวเลยนะคุณจะเป็นคนที่โชคดีแล้วคุณจะบอกกับตัวเองได้ว่าเฮ้ยฉันโชคดีมากเลยอ่ะคุณจะกล้าบอกตัวเองแบบไม่อายเลยนะว่าฉันโชคดี คุณจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองว่าฉันเป็นคนที่โชคดีมากฉันเป็นคนดี กล้าที่จะบอกว่าฉันเป็นคนดี กล้าที่จะพูด โดยที่ไม่ไม่ต้องปิดไม่ต้องเกรงใจเพราะคุณเป็นแบบนั้นจริงๆคุณไม่ได้โกหก คุณไม่ได้โกหกความรู้สึกของตัวเองคุณไม่ได้โกหกใครเลยที่คุณเป็นคนโชคดีคุณไม่ได้โกหกใครเลยว่าคุณเป็นคนดีคุณไม่ได้โกหกใครเลยว่าคุณเกิดมามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ เกิดมามีความรู้เกิดมามีโชควาสนาบารมี คุณพูดได้เต็มปาก และการที่เราพูดได้เต็มปากแสดงว่าเรามั่นใจมากๆพอเรามั่นใจมากๆปุ๊บจักรวาลชอบมากจักรวาลชอบคนที่มีความมั่นใจจักรวาลชอบคนที่แบบกล้าคิดกล้าตัดสินใจไม่ว่าคุณจะตัดสินใจผิดตัดสินใจถูกจักรวาลชอบมากคือชอบที่จะให้คุณกล้าที่จะตัดสินใจแล้วเขาจะให้ความมหัศจรรย์กับคุณตามมาแน่นอนนะคะก็คลิปนี้แม่หมอก็หวังว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณและบางคนเกิดขึ้นแล้วก็ขอให้ความมหัศจรรย์ในในเรื่องนี้ที่อ่านไปทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณทั้งชีวิตเลยนะคะเกิดขึ้นกับคุณนับตั้งแต่วินาทีที่คุณฟังคลิปของแม่หมอไปตลอดเลยนะคะก็คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ